รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เช้านี้อินดี้อยู่ที่เขาใหญ่
เขาลูกช้างเหมือนไหมคะ
ซ้ายคือหัว
อ่า
แล้วก็ลำตัวแล้วก็หาง ตอนนี้อินดี้อยู่ที่บ่อน้ำผุดธรรมชาติท่าช้าง โซนการเล่นน้ำนะทุกคนจะมีทั้งหมด สี่ บ่อ ต้องบอกว่าที่นี่แกะพันธุ์คอริเดลเยอะที่สุดในประเทศไทย
จำง่ายๆว่าไฟสีแดงคือหยุด ไฟสีเหลืองรีบเช็ค และไฟสีเขียวหรือน้ำเงิน คือแสดงว่าระบบกำลังทำงานอยู่ หลักการนี้ใช้ได้กับรถทุกรุ่นเลยครับ
ทริปนี้และเราก็อยู่ใน Toyota Corolla Cross เอช อี วี Premium Luxury ต้องบอกว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่ daily use มากๆ
นี่ขนาดเป็นแค่ตัว Premium Luxury เขายังให้เบาะแดงมาเลยดูแบบ
เออ
สปอร์ต
สวัสดีครับ อยู่กับอินดี้และรายการ Drive Thru เช้านี้อินดี้อยู่ที่เขาใหญ่นครราชสีมาครับทุกคน เพื่อนร่วมเดินทางของอินดี้วันนี้คือ Toyota Corolla Cross เอช อี วี Premium Luxury นะ เดินทางมากับอินดี้วันนี้อย่างปลอดภัย วันนี้อินดี้จะพาทุกคนไปผจญภัย พาไปสนุกแบบที่แตกต่างหลากหลายและมีความสุข จะเป็นกิจกรรมอะไรอินดี้จะไปทำอะไรบ้าง ไปดูกันตอนนี้อินดี้อยู่ที่ชุมชนท่ามะปรางคลองเพลนะ มีกิจกรรมเยอะมาก ทั้งปั่นจักรยานทำอะไรกิจกรรมเกี่ยวกับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เอ้านี่ไกด์มาพอดี เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากัน
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับพี่
ยุ้ยค่ะ
อ่าฮะ
ต้องแนะนำตัวก่อนชื่อยุ้ยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ พี่ขออนุญาตชื่ออะไรนะครับ
ยุ้ยค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรติดอยู่ในใจไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่มีครับ <laughs> พอดีชื่อฝังอยู่ในใจเข้าเรื่องเลยดีกว่าเดี๋ยวจะให้พี่ยุ้ยแนะนำนิดนึงว่ากิจกรรมต่างๆของที่นี่แล้วก็จุดประสงค์เป็นไงบ้างครับ
แน่ใจ ที่นี่นะคะเป็นหมู่บ้านแรกๆนะคะ ที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พอเขาสำรวจประชากรเยอะใช่ไหมคะเขาก็เลยเป็นแบ่งเป็นสองสองหมู่บ้านก็คือหมู่บ้านท่ามะปาง
ครับ
และหมู่บ้านคลองเพนโดยใช้คลองนะคะสะพานกั้นก็คือฝั่งข้ามคลองฝั่งทางนู้นจะเป็นหมู่บ้านท่ามะปางนะคะ
ครับ
แล้วก็
อืม
ฝั่งทางนี้นะที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยค่ะคือคลองเพนรู้ไหมคะว่าทุ่งนามีด้วยที่นี่
โอ้ไม่เห็นเลยครับดีเลยดีเลย
ใช่แต่เราจะพาไปดูทุ่งนาผืนสุดท้ายแล้วก็ unseen เขาใหญ่ก็คือ
ครับ
เราจะไปดูลูกช้าง ส่วนมากเราจะดีไซน์เส้นทางโดยการ ใช้กำลังของตัวเอง ปั่นจักรยานเที่ยวทิพย์รอบในชุมชน
อ๋อโอเค
เห็นวิถีชุมชนว่าจะอยู่กันยังไง
เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ไหนก่อนครับ
เราจะพาไปวัดท่ามะปรางค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปวัดท่ามะปรางก่อนไปดูกันว่าอินดี้แล้วก็พี่ยุ้ยจะไปทำอะไรที่นั่นไปตอนนี้อินดี้อยู่ข้างในบริเวณวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้พี่ยุ้ยบอกว่าวิหารนี้มีอายุร้อยปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วคือประวัติเป็นมาอะไรยังไงบ้างนะครับ
เป็นวัดแรก
อืม
แล้วก็ก็เลยมีวิหารหลังแรกของชุมชน
อันนี้คือหลังแรกเลย
ใช่ค่ะแล้วก็โดยการปั้นพระพุทธรูปก็คือเขาจะใช้โดยการปั้นมือโดยอีสานดั้งเดิม
อ๋อโอเค อ่าโอเคแต่ต้องบอกว่าวิหารเนี้ยคือผ่านการบูรณะมาแล้ว
ใช่ ดอกไม้อันนี้นะคะก็คือเราจะให้นักท่องเที่ยวทุกคนเลยให้ไปขอพรในหลวงพ่อใหญ่นี่คือหลวงพ่อใหญ่
อ๋อโอเคขอพร
โดยที่เราจะไม่ใช้ธูปเทียน เพราะว่า low carbon เราใช้ขอพรยกมือไหว้ขอพรเอา
อ๋อโอเค low carbon นะทุกคน ไม่ใช้ธูปเทียนแต่จะใช้ดอกไม้ไปการขอพร
ก็นี่นะคะเราพามาถึงจุดชมวิวแล้วจะเห็นวิวเขาลูกช้างเหมือนไหมคะ
อ่า ซ้ายคือหัว
อ่า
แล้วก็ลำตัวแล้วก็หาง
ค่ะ
เหมือนอยู่เหมือนเขาหันไปด้านนู้นอ่ะ อ่าเห็นไหมผมแม่น
โอเค แล้วก็จะเป็นตรงเนี้ยค่ะจะเป็นนาผืนสุดท้ายของเขาใหญ่
นี่ ทำไมถึงเรียกว่าผืนสุดท้ายของเขาใหญ่
ก็คือเขาก็จะแบ่งไปเป็นทุเรียนสวนทุเรียนปลูกอย่างอื่นอยู่แต่ก็ยังมีอยู่
ยังมีการเก็บเกี่ยวอยู่
ค่ะ
โอเค ที่ต่อไปเป็นที่ไหนครับพี่ยุ้ย
จะพาเข้าสวนค่ะสวนผลไม้
อ๋อสวนผลไม้
แล้วก็สวนทุเรียน
อ๋อมีสวนทุเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค ได้จู ตอนนี้เราอยู่ใจกลางสวนผลไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีอะไรบ้างนะครับพี่ยุ้ย
ก็คืออันดับแรกเลยคือทุเรียนค่ะต้นทุเรียนนี้มี
อ๋อทุเรียนนี่คือทุเรียนอะไรนะครับ
ทุเรียนหมอนทองค่ะอายุสิบห้าปีแล้วค่ะปลูกมาสิบห้าปี
อ๋อ อ๋อสิบห้าปี อืม
ใช่เพราะว่าที่เขาใหญ่คือน้ำดีดินดีอากาศดีก็เลยมีผลไม้สามารถปลูกได้หลายชนิดเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคก็คืออุดมสมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เห็นบอกว่ามีฝรั่งด้วย
มีฝรั่งค่ะมีฝรั่งแล้วก็มีต้มโอมีมะปรางมีหลายอย่างเลยค่ะที่ปลูกอยู่ที่นี่เพราะว่าเป็นสวนผสมผสาน
อ๋อ
อยู่ที่สวนแห่งเนี้ยเราจะสามารถส่องนก
อืม
เห็นถึงหกสิบชนิดเลยนะคะ
อ๋อโหหกสิบชนิดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
หวานมากทานไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนี่คือพันธุ์อะไรครับ
อ่ามันจะมีสองสีเนาะสีชมพูคือหงเป่าซือ
อืม
นะสีขาวคือ
นี่ใช่ไหม
กิมจู
ชื่นใจ อร่อย เจอแล้ว นี่ตะกองเป็นสัตว์ท้องถิ่นเลยนะนี่คือแบบธรรมชาติสุดๆเขาพลางตัวอยู่บนต้นไม้อยู่บนใบไม้
ไฟเตือนแรงดันน้ำมันเครื่อง สัญลักษณ์สีแดง ถ้าแรงดันต่ำแล้วฝืนขับ อาจทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้ ไฟเตือนระบบเบรก สัญลักษณ์สีแดง ถ้าไม่ได้ดึงเบรกมือ แต่ไฟยังติด อาจหมายถึงระบบเบรกมีปัญหา
โอ้อันนี้
อันนี้จะเป็น welcome drink ที่แม่ๆเตรียมไว้ให้น้องอินดี้ค่ะ
อ้าวโอเค น่ารักมากๆเลยครับอันนี้คือฝรั่งใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเรารู้แล้วแต่ว่าอันนี้คือขนมอะไรนะ
ขนมดอกจอกค่ะ
รสชาติเป็นไง
ต้องลองเราสามารถเอาคาราเมลราดได้เลยนะคะ ถ้าเราทานคู่กับน้ำสมุนไพรที่เตรียมให้มันจะเข้ากันมาก ลองชิมดูค่ะว่าเป็นยังไง
โอเคงั้นงั้นงั้นอินดี้ขอขอชิมแบบเปล่าๆก่อน เขาทำจากอะไรอ่ะ
เป็นจากแป้ง
อ๋อโอเค
แล้วก็เป็นสูตรของเขาค่ะ
อร่อย
ของของแม่ๆในในชุมชน
เอาเป็นสูตรของเขาอืม อร่อยนะขนาดนี้ไม่ได้ราดคาราเมลอ่ะเดี๋ยวลองราดดู อืมอร่อย มันจะกลมกลืน smooth กว่าอันนี้คือน้ำอะไรครับ
รสสัมผัสดูว่าจะเป็นยังไง จะทายถูกไหม
เป็น เป็น welcome drink ใช่ไหมเอาจริงขอทายก่อนเลยว่าเป็นมะนาวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ลองดูค่ะ
โอ้โหตื่นเลยมันคือไม่ใช่น้ำมะนาวเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
คือน้ำอะไรเฉลยตอบไม่ได้เลย
น้ำมะกรูดค่ะ
ฮะ
น้ำมะกรูด
จริงเหรอ
จริง
อินดี้บอกเลยนะทุกคนว่าน้ำมะกรูดเนี่ยแก้วเดียวยังไม่ถึงแก้วเลยแค่จิบไปนิดเดียวนี่คือตื่นเลยอ่ะเหมือนแบบ ดึงตัวเองขึ้นมาจากง่วงๆอร่อยมาก
คนที่ชอบมากๆเลยนะคะ ที่มาเราต้องมาเจอกิจกรรมนี้ก็คือการนวด เพราะว่าเราหลังจากที่เราขี่จักรยานมาเหนื่อยๆเราต้องมาผ่อนคลายด้วยวิธีนี้ค่ะ โดยที่สาวสวยประจำหมู่บ้านนะคะ
อ่า
แม่นงนะคะ ที่กำลังนวดให้น้องอินดี้อยู่
โอ้ยแม่ถูกจุดมากอ่ะคือจริงๆต้องบอกว่าอินดี้เป็นคนชอบนวดเหมือนกันนะพี่ยุ้ยช่วยไปกระซิบบอกโปรดิวเซอร์ผมหน่อยนะว่าแบบต้องมีนวดเยอะๆต้องนวดบ่อยๆ
น้ำมันนวดเมื่อกี้ที่นวดก็คือแม่แม่ทำเองเลย
อ่า โหแต่ดีมากเลยนะทำมานานเนี่ยนะครับแม่
ยี่สิบสามปีแล้วค่ะ
ยี่สิบสามปีนะทั้งยาหม่องแล้วก็อันนี้คืออะไรนะครับ
ยาหม่องสีผึ้งเป็นสีผึ้งค่ะ แบบสีผึ้ง
อ๋อเป็นสีผึ้งแต่
จะ soft ลงมาหน่อยนึงตัวนี้มันจะอ่าร้อนมาก
เอาตัวนี้ร้อนอันนี้คือ
ค่ะ
soft ลงมาอ๋อโอเคแม่เขาทำมายี่สิบสามปีนะอันนี้คือ
ค่ะ soft ลงมา
อันนี้เป็นข้าวต้มผัดค่ะ
อะไรนะครับแม่
ข้าวต้มผัด
เอาข้าวต้มผัด
ข้าวต้มผัดที่มีข้าวเหนียวแล้วก็
ใช้ข้าวเหนียว
ไส้กล้วย
อ๋อไส้กล้วยโอเคครับ
ค่ะค่ะค่ะ แล้วก็ขนมอันนี้คือ
อันนี้ขนมดอกดิน
ขนมดอกดินคือที่ว่ามันอยู่ตามป่าสีมันจะม่วงแต่เราไม่ได้เอาสีอันนั้นต้นมันมา
อืม อันนี้เป็นกล้วยฉาบปาปริก้าทุกคนแสดงว่ามีหลายรสมากมีเค็มมีปาปริก้าใช่ไหมครับใกล้วันลอยกระทงแล้วคนนี่ขาดเหลือไม่ได้เฮ้ยชอบอันเนี้ยอันนี้ไม่ค่อยเห็นนะกระทงสีเนี้ย
ใช่ เป็นกระทงใบไม้ค่ะ
ใบไม้แห้ง
ออกเป็นกระทงใบไม้แห้งใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เหมือนใบไม้ที่ใช้เป็นจาน
ของอันนั้นเลย ใช่จานอันเดียวกันกับ
เมื่อกี้ อ๋อโอเคนะ
แต่อันนี้จะเป็นใบ ยางยางอินเดีย
โอเค อ่าเมื่อกี้
บ้านท่ามะปรางนี่ทำส่งประเทศญี่ปุ่นนะนะ
แข็งแรงนะเห็นอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เป็นใบไม้ที่แบบสะบัดนิดนึงแล้วขาดนะนี่ส่งญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
แม่แม่เชิญแล้วนะทุกคนห้าพฤศจิกาลอยกระทงที่นี่นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะทุกคนก็คือการทำโปสการ์ดในแบบของเขาใช่ไหมอ่าโอเคมาเดี๋ยวเริ่มกันเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับอินดี้ปิกัสโซซึ่งโอ้โหไม่อาจจะโชว์เยอะอะ
เยี่ยมเลย
พี่ยุ้ยคือเวลามันมีจำกัดไม่งั้นมันจะได้ดีกว่านี้อ่ะอันนี้เอาเป็นขอปากหอมคอก่อนก็อยากจะให้พี่ยุ้ยฝากหน่อยครับว่าสามารถที่จะเข้ามาถามข้อมูลยังไงได้บ้างครับ
อืม ค่ะสามารถนะคะเข้าไปได้ที่เพจ ท่องเที่ยวชุมชนโดยบ้านท่ามะปรางคลองเพนค่ะตาม Facebook search เข้าไปในชื่อนี้เจอเลยค่ะ
ตอนนี้อินดี้อยู่ที่บ่อน้ำผุดธรรมชาติท่าช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนความเป็นมาเนี่ยก็คือฝนตกทุกคนก็คือฝนตกลงมาใส่พื้นดินและน้ำเนี่ยก็ผุดออกมาจากดินเกิดตามธรรมชาติคือไม่ได้มาจากแบบการที่แบบคนปล่อยน้ำมาจากที่ไหนเลยอันนี้คือมาจากธรรมชาติแล้วก็ต้องบอกว่าต้นทางเนี่ยน้ำยังใสอยู่เลยนะอ่านี่นี่ดูสังเกตเห็นปะเป็นจุดที่ทุกคนจะมาเล่นน้ำกันตรงนี้มาปิกนิกกันตรงนี้ข้างหลังอินดี้มีแบบเอาเก้าอี้แบบเดินป่ามากางแล้วก็มาปิกนิกกันแบบสบายๆร่มรื่นมันไม่ร้อนเลยทุกคนแดดไม่ได้ร้อนแล้วก็อากาศก็กำลังดีด้วยช่วงนี้ร่มรื่นแล้วก็เย็น โซนการเล่นน้ำนะทุกคนจะมีทั้งหมดสี่บ่อบ่อตรงนี้บ่อตรงนั้นแล้วก็จะมีบ่อข้างบนแล้วก็จะมีข้างๆข้างบนอีกอันหนึ่งก็สามารถที่จะเลือกเล่นได้ เตรียมตัวที่จะไปพายเรือคายักและอินดี้เลือกเส้นทางระยะยาวนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งคนต้องพายอยู่ในเขตที่เขากำหนดห้ามเลยเลยก็แล้วแต่แต่ว่าระยะยาวที่อินดี้พายมันจะอยู่ประมาณหนึ่งกิโลกับอีกหนึ่งร้อยเมตรซึ่งระยะเวลา อาจจะไม่ได้นานมากหนึ่งชั่วโมงหรือว่าไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง จุดที่กำลังจะขึ้นเรือแล้วแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ามันจะมีสัตว์ประจำถิ่นด้วยนะอยู่ ซ้ายขวาเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่า สัตว์แต่ละชนิดมีอะไรบ้าง ช่วงที่อินดี้มาเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนนะน้ำก็เลยไม่ได้ใสมากก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปตามธรรมชาติเพราะว่าฝนตกหนักน้ำก็จะมาจากนี่มันจะไหลตามทางมาแบบนี้นะมันก็จะขุ่นๆนิดนึง ต้องบอกว่าอินดี้มาประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนะซึ่งมันเป็นช่วงแบบ prime time ของการแดดออกเลยแต่ว่าเรามาถึงที่เนี่ยไม่ร้อนเลยนะคือพอมาพายแล้วเนี่ย ต้นไม้ที่อยู่รอบข้างก็ค่อนข้างที่จะช่วย save แสงแดดให้เราพายเรืออย่างร่มรื่น เจอแล้วนี่ตะกองเป็นสัตว์ท้องถิ่นเลยนะนี่คือแบบธรรมชาติสุดๆเขาพลางตัวอยู่บนต้นไม้อยู่บนใบไม้ซึ่งมองตาเปล่าตอนแรกอินดี้ยังต้องสังเกตมากๆเลยนะ อีกตัวหนึ่งนะสัตว์ประจำท้องถิ่นนี่ลูกลิงนี่เกาะต้นไม้อยู่น่ารักมากเห็นไหม ตอนนี้อินดี้ถึงจุดสิ้นสุดของการพายระยะไกลนะตรงนี้ทุกคนเขามีป้ายเขียนมาอยู่แล้วก็ห้ามยกเรือขึ้นฝั่งความปลอดภัยอ่ะเราต้องอยู่แค่จุดนี้ก็คือจุดสิ้นสุดแล้วเพราะหลังจากนี้มันจะเป็น ทางน้ำต่างระดับมันอันตรายพอสมควรนะทุกคนดูจากดูจากตรงนี้มันมันมันจะเห็นชัดเลยว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ slope ลงไปอ่ะต้องบอกว่าเป็นระยะทางที่ไม่ได้ใกล้แต่ก็ไม่ได้ไกลสำหรับอินดี้แล้วก็เต็มอิ่มแล้ว ขอจบระยะทางแค่นี้ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยงไปต่อนะทุกคน แกะสายพันธุ์คอริเดลนี่เป็นสายพันธุ์ที่เชื่องมากนะทุกคนโอ้โหแล้วไม่เคยเห็นแกะเยอะขนาดนี้ฟาร์มที่นี่เยอะมากและเชื่องมากดูดิ
เคยไหมครับขับรถอยู่ดีๆมีไฟสัญลักษณ์โชว์ขึ้นมาบนหน้าปัดไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรและไม่แน่ใจว่าต้องทำอย่างไรต่อวันนี้ผมมาชวนทุกคนทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ไฟบนหน้าปัดที่เมื่อรู้แล้วจะทำให้ทุกคนมั่นใจและขับรถได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นครับ จริงๆแล้วไฟเตือนเหล่านี้ถูกออกแบบมาให้สื่อสารกับเราแบบเข้าใจง่ายครับหลักๆจะแบ่งเป็นสามกลุ่มสีไฟสีแดงคือสัญญาณอันตรายบอกว่าระบบของรถกำลังมีปัญหาร้ายแรงและเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยหากไฟแดงติดขึ้นควรหาที่ปลอดภัยแล้วหยุดรถทันทีไม่ควรฝืนขับต่อไฟสีเหลืองเป็นการเตือนว่าบางระบบเริ่มมีปัญหาแม้รถยังขับได้แต่ไม่ควรละเลยควรหาเวลาตรวจเช็คโดยเร็วไฟสีเขียวน้ำเงินหรือขาวเป็นการแสดงสถานะของระบบต่างๆที่กำลังทำงานเช่นไฟเลี้ยวไฟสูงหรือระบบช่วยขับบางอย่าง จำง่ายๆว่าไฟสีแดงคือหยุดไฟสีเหลืองรีบเช็คและไฟสีเขียวหรือน้ำเงินคือแสดงว่าระบบกำลังทำงานอยู่หลักการนี้ใช้ได้กับรถทุกรุ่นเลยครับ ในรถ อีซูซุ เช่นเดียวกับรถยนต์ทั่วไปจะมีไฟเตือนมาตรฐานที่ควรรู้จักได้แก่ ไฟเตือนแรงดันน้ำมันเครื่อง สัญลักษณ์สีแดง ถ้าแรงดันต่ำแล้วฝืนขับ อาจทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้ ไฟเตือนระบบเบรก สัญลักษณ์สีแดง ถ้าไม่ได้ดึงเบรกมือ แต่ไฟยังติด อาจหมายถึงระบบเบรกมีปัญหา ต้องรีบตรวจสอบ ไฟเตือนตรวจสอบเครื่องยนต์หรือ Check Engine สัญลักษณ์สีเหลือง แจ้งว่าระบบเครื่องยนต์หรือไอเสียมีความผิดปกติ ควรนำเข้าศูนย์บริการ ไฟเตือนน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำ สัญลักษณ์สีเหลือง บอกว่าน้ำมันใกล้หมด ควรเติมโดยเร็ว เพื่อป้องกันการดับกลางทาง ไฟเลี้ยวและไฟสูง สัญลักษณ์สีเขียวและน้ำเงิน แสดงสถานะว่าระบบกำลังทำงานอยู่ สัญลักษณ์ไฟเหล่านี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ บางสัญลักษณ์ก็เป็นการบอกให้คุณหยุดใช้รถทันที ในขณะที่บางสัญลักษณ์เป็นการเตือนให้คุณรีบนำรถเข้าตรวจ ถ้าเข้าใจความหมายก็จะไม่ตกใจเกินเหตุ และขับรถได้อย่างมั่นใจนะครับ แม้รูปร่างสัญลักษณ์บางอย่างอาจแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่น แต่ความหมายหลักๆยังคงเหมือนกัน ดังนั้นถ้าอยากมั่นใจที่สุด การดูคู่มือของรถรุ่นที่เราใช้ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ สัญลักษณ์บนหน้าปัดคือภาษาที่รถใช้บอกเรา รู้ความหมายไว้ ขับอย่างปลอดภัย มั่นใจทุกเส้นทาง สวัสดีครับ
อินดี้อยู่กับเอิร์ธนะทริปนี้และเราก็อยู่ใน Toyota Corolla Cross เอช อี วี Premium Luxury ต้องบอกว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่ daily use มาก ๆ เดินทางมาต่างจังหวัดไม่พอเดินทางในเมืองก็สะดวกสบายมาก และประหยัดน้ำมันนะ
เขาเคลมนะ ประหยัดสูงสุด ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ ประหยัดมาก
เยอะ เรามองจากข้างนอกเนี่ยดูเหมือนจะเป็นรถเล็กนะแต่พอเรามานั่งข้างในเนี่ยกว้างมาก
ใช่ อืม
รวมถึงที่นั่งข้างหลังเนี่ยขาเหยียดสบาย
ใช่
โอ้โห บรรจุของได้เยอะ
ตัวรถเขาอะประหยัดอยู่แล้ว มันเป็น หนึ่งจุดแปด ลิตรนะ ก็จะเครื่องใหญ่หน่อยนะมาพร้อมกับระบบไฮบริด
อืม
แล้วก็แบตเตอรี่ใหม่เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แค่นี้ก็ค่อนข้างแรงแล้วตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะ
อืม
จะเป็น เอช อี วี Premium Luxury
อ่า
นะครับ ซึ่งออปชันก็คือแน่นอนจัดเต็มอยู่แล้ว หลังคา Panoramic Glass Roof นะ เป็นแบบม่านเลื่อนนะครับ ไม่ใช่แบบเปิดได้
อืม
นี่ขนาดเป็นแค่ตัว Premium Luxury เขายังให้เบาะแดงมาเลยดูแบบ
เออ
สปอร์ต พอเป็นเบาะแดงมันจะไม่อมความร้อนเหมือนเบาะดำ Wireless Charger มีมาแล้วนะ แล้วก็เพิ่ม ยู เอส บี Type C มาให้แล้วนะครับ
แล้วพี่สังเกตดูนะว่าจอเขาเป็นจอใหม่ด้วยป่ะ
ใช่ ต้องบอกก่อนว่าภายใน Model Year ปีนี้นะครับ ไม่ว่าเขาจะปรับแบตเตอรี่ใหม่เป็นลิเธียมแล้ว เขาปรับภายในนะ ปรับจอใหม่เนี่ยใหญ่
เออ
คมชัดมาก จอนี้ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเลยนะ ค่อนข้างใหญ่เลย
โห
Apple CarPlay Android Auto ไร้สายครบถ้วนใช้งานง่าย
เออ
ไฮไลท์ของเขาก็คือหน้าปัดใหม่ อันนี้จะเป็น เอ่อ Digital Driver Display ที่เขาเอามาจากโมเดลที่ขายกันในเมืองนอกเขาเรียกว่าโมเดล global นะ เอามาใส่ให้ใน
อืม
Corolla Cross ก็จะเป็นหน้าปัดความละเอียดสูงนะ อันนี้ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเลยนะ และอีกหนึ่งจุดที่เราเน้นกันนะ ทุกคลิปที่เราไปกับ Toyota ก็คือแอร์เขาโอ้โหเย็นฉ่ำ
เย็นฉ่ำเห็นว่าระบบเบรกมือเนี่ยเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ เขาเพิ่งปรับมาให้สำหรับ Corolla Cross ไม่นานนี้นะครับ เขาใส่ระบบเบรกมือไฟฟ้าที่หลายคนถามกันพร้อมกับระบบ Auto Hold ด้วยนะ ก็เวลาจอดไฟแดงมันก็จะโฮเบรกไว้ให้ แล้วก็ตัวรถเขานะเกียร์ อี ซี วี ที เหมือนเดิมนะครับ เน้นความประหยัดน้ำมันเข้ากับเครื่องยนต์นี้ได้ดีมากนะครับ
อืม
เปลี่ยนเกียร์ฉับไวนะ เวลาเหยียบแซงก็คือมาทันที
ต้องบอกว่าเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะครบครัน
และระบบ Safety นะครับ Toyota Safety Sense มาเต็มคัน Adaptive Cruise Control นะ ที่ล็อกระยะจากคันด้านหน้านะครับ มี Front Collision Warning นะครับ Lane Keeping Assist นะ Blind Spot Blind Spot นี่คือแบบเต็มที่อะ
ต้องบอกว่าเป็นรถสมัยใหม่ที่ใช้งานง่ายสะดวกต้องขอบคุณเอิร์ธมากที่มาร่วมทริปกับพี่วันนี้ให้ข้อมูลรถได้ครบถ้วนมากๆเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปลุยกันต่อ Go!
ไปครับ
อินดี้มาแวะพักผ่อนที่ Star Doi Farm เขาใหญ่ต้องบอกว่าที่นี่แกะพันธุ์คอริเดลเยอะที่สุดในประเทศไทยนะทุกคนจะเยอะแค่ไหนเดี๋ยวจะไปดูแต่ค่าเข้าก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เขาจะเอาส่วนลดสี่สิบบาทมาเป็นส่วนลดเครื่องดื่มแล้วก็กิจกรรมที่อยู่ภายในฟาร์มเข้ามาอยู่บริเวณข้างหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนแต่สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือนี่ควายเผือกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณหญ้าสวนข้างหน้าก่อนที่เราจะเข้าไปเจอน้องแกะข้างในพร้อมกับคาเฟ่ตอนนี้อยู่บริเวณคาเฟ่ละร่มรื่นคนน้อยไม่เคยมาเช็คอินมาก่อนแต่ว่าครั้งนี้มาเช็คอินแล้วมันก็กว้างมากมันใหญ่มากมันแบบถูกใจมากการรับอาหารน้องแกะนะทุกคนก็จะมีหญ้าพิเศษที่เขาปลูกที่นี่โดยเฉพาะแล้วก็มีอาหารเม็ดเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารน้องแกะนะมีน้องนอนต้อนรับอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะไปเจอแบบฝูงทั้งฝูงอยู่ข้างในแล้วเราจะไปให้อาหารเขาพร้อมกันไปอาโอเคทุกคนตอนนี้ก็จะให้อาหารน้องแล้วหนึ่งใบต่อหนึ่งตัวให้อาหารเม็ดแบบเป็นกันเองกับน้องมากนะนี่ให้กับมืออย่างนี้นี่ แกะลุมล้อมอย่างนี้ทำไมไม่มีสาวลุมล้อมอย่างนี้บ้างเหยียบเท้า <laughs> แกะสายพันธุ์คอริเดลนี่เป็นสายพันธุ์ที่เชื่องมากนะทุกคนโอ้โหแล้วไม่เคยเห็นแกะเยอะขนาดนี้ฟาร์มที่นี่เยอะมากและเชื่องมากดูดิ คือแกะที่นี่ไม่มีกลิ่นเลยเขาสะอาดมาก clean เลยนะเราสามารถไปจับเล่นกับเขาได้หูล้อมรอบอะเดินไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้ ต้องบอกว่าบรรยากาศที่นั่งท่ามกลางแกะแบบนี้นะทุกคนมันไม่มีอีกแล้วนะแล้วก็ภูเขาเนี่ยอยู่ข้างหลังน้องเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยนะดูดิอันนี้คือจะเป็นส่วนหนึ่งที่ออกมาต้อนรับอินดี้ในวันนี้ซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพเช็คอินก่อนเก็บ moment ที่ไม่เคยมีเลยแกะแบบนี้เยอะขนาดนี้ ไว้เป็นที่ระลึกและความทรงจำ พอเข้ามาแล้วก็จะเจอขนมมีอาหารด้วยนะทุกคนก็คือไม่ได้มีแค่คาเฟ่แบบขนมอย่างเดียวก็จะมีอาหารจานเดียวให้เลือกแล้วก็มีกาแฟมีโยเกิร์ตมี soft ไอศครีม อีกหนึ่ง signature และไฮไลท์ของที่นี่นะทุกคนอันนี้คือ soft serve นมแกะเดี๋ยวเราจะลองเลย เข้มข้น และนี่ก็คือ signature ที่เขาคัดมาให้อินดี้ในวันนี้ก็จะเป็นเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มทั้งหมดนะเริ่มจากอย่างแรกคือเค้กส้มอะโวคาโดปั่นอันนี้คือสตรอเบอรี่ shortcake ส่วนอันนี้เป็นครัวซองที่ใหญ่มากนะทุกคนดูดิซอสที่เขาเอาไว้ราดเนี่ยก็คือน้ำผึ้งเดือนห้าส่วนอันนี้ก็คือมัทฉะลาเต้แต่สิ่งแรกที่อินดี้จะขอชิมก่อนเลยก็คืออะโวคาโดปั่น เพราะว่าเป็นเมนูที่อินดี้ไม่เคยชิม คือเขามี ช็อกโกแลตอะคอยตัดอยู่ด้วยนะ อร่อยเดี๋ยวจะชิมเค้กส้มแล้ว ครบถ้วน ทุกเมนูอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เขาคัดมาให้อินดี้ในวันนี้ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวแบบที่อินดี้มามาพักผ่อน มาชิลมา slow life กับอินดี้เนี่ยมาที่ Star Doi Farm เขาใหญ่นะพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนเขารอต้อนรับอยู่น้องแกะ รอให้อาหารจากทุกคนอยู่นะครับทริปเขาใหญ่นครราชสีมาของอินดี้ต้องขอบคุณ Toyota Corolla Cross เอช อี วี Premium Luxury นะที่ร่วมเดินทางและพาอินดี้มาอยู่กับน้องแกะในวันนี้และตอนนี้ติดตามอินดี้และ Drive to ทุกวันเสาร์บ่าย สองโมงสี่สิบห้านาทีทางช่องไทยรัฐทีวี วันนี้อินดี้ลาไปก่อน บ๊ายบายให้อาหารแกะก่อน